อย่างไรก็ตามครับอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ได้ฆ่าแค่เพียงชีวิตของเจมส์ดีนเท่านั้น แต่มันยังได้ฆ่าชีวิตของประชาชนคนทั่วไปอีกเป็นจำนวนมาก และอุบัติเหตุบนท้องถนนยังเป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆในหลายๆประเทศ ฉะนั้นในเวลาที่ขับขี่รถยนต์สิ่งสำคัญที่ต้องพึงระลึกอยู่เสมอคือความปลอดภัยและความไม่ประมาท และเมื่อไม่นานมานี้ครับวันที่ 22 พฤษภาที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม ในงาน Continental CSR Skill Driving 2023 กิจกรรมที่ผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยียานยนต์ และยางรถยนต์ระดับโลกจากเยอรมนี อย่างบริษัท Continental ได้ใช้ความเชี่ยวชาญจัดกิจกรรมอบรมประชาชนคนทั่วไป มาเรียนรู้ทั้งทฤษฎี และทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย ภายใต้วิสัยทัศน์ Vision Zero ของ Continental เพื่อส่งเสริมนโยบายผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ ผู้บาดเจ็บเป็นศูนย์ และการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นศูนย์ ซึ่งเงินรายได้จากค่าลงทะเบียนทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ทาง Continental ได้มอบให้กับมูลนิธินโยบายถนนปลอดภัยสำหรับใช้สนับสนุนในการศึกษาการวิจัยด้านถนนปลอดภัย เพื่อยกระดับคุณภาพความปลอดภัยบนท้องถนนของคนไทย โดยในงานดังกล่าวผมได้มีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน และก็ได้ทราบข้อมูลที่น่าสนใจว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้อุบัติเหตุในเมืองไทยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเสมอมา อาจจะมีที่มาจากการโฟกัสปัญหาเฉพาะแค่ตัวบุคคล โดยมองข้ามระบบ เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นหนึ่งครั้ง สื่อสังคมก็ส่องสปอตไลท์ใส่เฉพาะคนขับกับเหยื่อ จนอาจจะหลงลืมไปว่า การแก้ปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนนั้น มันต้องแก้ทั้งคนและระบบสังคมอย่างเข้าใจไปพร้อมๆกัน และเมื่อเราเอาสถิติออกมากางดูก็พบข้อมูลที่น่าตกใจว่าปัจจุบันอนาคตของชาติอย่างเยาวชนไทย แขวนอยู่บนเส้นด้ายขนาดไหนบนท้องถนน จากกราฟเราจะได้เห็นเลยครับว่าหากสังคมเรายังไม่แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง มีโอกาสที่เราจะสูญเสียลูกหลานให้กับเส้นทางมัจจุราชในอีกหลายปีข้างหน้ามากกว่า 30,000 คน อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าตกใจไม่แพ้กันคือนอกจากเด็กไทย จะเริ่มขับขี่กันตั้งแต่อายุยังน้อยแล้ว จากการสำรวจเกือบทั้งหมด ถ้าเด็กเหล่านั้นไม่หัดขับขี่ด้วยตัวเอง ก็จะฝึกหัดขับกับญาติสนิทมิตรสหาย และมีจำนวนกว่า 87% ที่ไม่เคยผ่านการฝึกอบรมการขับขี่อย่างปลอดภัย จากสถาบันที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ซึ่งนั่นมันไม่ต่างอะไรจากการที่เรากำลังให้ลูกหลานควบคุมเครื่องจักรกล วิ่งลงบนถนนโดยไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆ และสถิติสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุบนถนนเกินกว่า 80% เกิดจากการขาดทักษะองค์ความรู้ หรือความประมาทของคนทั้งสิ้น ผมเชื่อว่าหลังจากที่มิตรรักแฟนเพจ TCT ได้รับชมคลิปนี้ เราจะเห็นภาพตรงกันถึงความสำคัญของการขับขี่ตั้งแต่พื้นฐาน คือการพาตัวเราและลูกหลานไปลงคอร์สเรียนทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย ไปด้วยกัน กลับมาที่กิจกรรม Continental CSR Skill Driving 2023 ผมและผู้เข้าร่วมอบรมได้ฟังบรรยายภาคทฤษฎี และได้รับการฝึกทักษะปฏิบัติจริงจากครูฝึกมืออาชีพ ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆ ของรถยนต์ ได้รู้จักพื้นฐานที่เราหลายคนอาจจะมองข้ามตั้งแต่ท่านั่ง ท่าจับพวงมาลัย และวิธีการหมุนพวงมาลัยที่ถูกต้องปลอดภัย และทำความเข้าใจพร้อมวิธีแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นกรณี oversteering รถท้ายปัด หรือรถหมุน ได้เรียนรู้ที่มาที่ไปและวิธีการแก้ไขก่อนที่รถยนต์ที่เราขับมาจะแหกโค้งหลุดถนนอย่าง understeering วิธีการควบคุมรถอย่างถูกต้องเมื่อต้องเบรกฉุกเฉิน ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาตอบสนองหรือ reaction time เพื่อคำนวณระยะทางที่แท้จริงที่เราต้องใช้ในการเบรก รวมถึงได้เรียนรู้วิธีการหักหลบสิ่งของที่หล่นจากรถยนต์คันหน้า หรือหลบสิ่งกีดขวางอย่างกระทันหัน พร้อมกับควบคุมรถไม่ให้เสียหลัก ซึ่งหลาย ๆ ทักษะที่ได้เรียนรู้ในวันนั้น มันคือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราบนท้องถนนวันไหนก็ได้ และผมยอมรับจากใจเลยครับว่าหลาย ๆ องค์ความรู้หลาย ๆ ทักษะที่ครูฝึกมอบให้ เป็นอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตจริง ๆ ถึงตรงนี้ผมมีทริคที่ได้เรียนรู้มาและอยากจะหยิบยกมาแชร์ และเชื่อว่าหลาย ๆ ท่าน อาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน คือรถยนต์จะบอกสัญญาณสถานการณ์ฉุกเฉินกับเราล่วงหน้าเสมอ หากเรานั่งในท่าที่ถูกต้องตลอดการขับรถ อย่างเช่นกรณี oversteering ก่อนที่รถยนต์มันจะหมุนและเสียอาการเนี่ย หากเรานั่งแนบสนิทชิดกับเบาะ ช่วงบริเวณหลังล่างของเราจะยกตัวออกจากเบาะเล็กน้อย และทำให้เรารับรู้สภาวะฉุกเฉินนี้ และเพิ่มโอกาสในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที หรืออย่างในกรณีที่เราเบรกฉุกเฉินครับ หากเรานั่งในท่าที่ถูกต้อง เมื่อเวลาเราต้องเบรก เราจะสามารถใช้เบรกได้อย่างเต็มที่ และลดโอกาสที่เราจะได้รับบาดเจ็บที่ขาอย่างรุนแรง บางคนถึงขั้นขาหัก ในกรณีเกิดการชนหรือปะทะ และนอกจากทริคเทคนิคที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมดังกล่าวแล้ว แม้แต่ทัศนคติของผมเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินบนท้องถนนก็เปลี่ยนไป เพราะครูฝึกได้เล่าให้ฟังว่า หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในตอนนั้นสายตาคุณกำลังมองอะไรอยู่ รถและตัวคุณจะพุ่งไปทางนั้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเจอต้นไม้หรือหลุมกีดขวาง หากคุณมองต้นไม้ คุณจะชนต้นไม้ หากคุณมองหลุม คุณจะตกหลุม แต่หากสายตาของคุณมองไปยังทิศทางที่ปลอดภัย และผ่านการฝึกฝนมาอย่างถูกต้องมากเพียงพอ มือและร่างกายของคุณจะขยับไปในทิศทางที่ปลอดภัยเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำ และนอกจากทักษะการขับขี่และวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่หลายท่านอาจจะยังมองข้ามไป คือยางรถยนต์ ทั้งที่ยางรถยนต์คือส่วนแรกและส่วนเดียวที่สัมผัสกับท้องถนน การตรวจสอบยางให้พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หรือองค์ความรู้วิธีการเช็คสะพานยางคือหนึ่งในพื้นฐานที่ผู้ขับขี่รถยนต์ต้องเรียนรู้ ซึ่งในวันที่เข้ารับการอบรมผมก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองจริง ๆ ว่านอกจากทักษะการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราต้องมีติดตัวไว้ การมียางดีๆ ที่มีมาตรฐานความปลอดภัย มันจะทำให้เราขับขี่ได้อย่างอุ่นใจจริง ๆ และสำหรับยางรถยนต์ครับ Continental ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยความใส่ใจในคุณภาพและเทคโนโลยีการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมนี ของแบรนด์ที่มีอายุยืนยาวมากกว่า 150 ปี และตลอดระยะเวลาดังกล่าว Continental เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยางใหม่ๆ มาตั้งแต่อดีต ไม่ว่าจะเป็นบริษัทแรกที่ผลิตยางจักรยานแบบสูบลมได้ มาตั้งแต่ปี 1982 เปลี่ยนผ่านยุคสมัยจากยางแข็งๆตันๆ มาสัมผัสความนุ่มนวลในการใช้ยานพาหนะ อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน หรือในเวลาต่อมาที่ Continental จะเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีการผลิตยางแบบมีลายดอกยาง ซึ่งเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะกันลื่น ส่งผลให้เกิดความปลอดภัยสูงในการขับขี่บนท้องถนน และถือเป็นต้นแบบยางรถยนต์แบบมีลายดอกยาง ที่ทุกคนใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน เท่านั้นยังไม่พอครับ Continental ยังคงเป็นผู้นำในการพลิกโฉมเทคโนโลยียางอีกหลายต่อหลายครั้ง ทั้งการเอาไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรง แต่ยืดหยุ่นมาใช้เพิ่มสมรรถนะยาง และด้วยประสิทธิภาพของนวัตกรรมความปลอดภัย และเทคโนโลยียางที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าใครทำให้ Continental ได้ถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ผู้ผลิตรถชั้นนำมากมาย รวมไปถึงรถแข่งในรายการแข่งขันอีกนับไม่ถ้วน ซึ่ง Continental ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ช่วยส่งให้นักแข่ง และรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงเหล่านั้นประสบความสำเร็จ ชนะการแข่งขันและทำลายสถิติมานักต่อนัก Continental ไม่ได้โดดเด่นแค่ในสนามแข่ง แต่ยังครองตำแหน่งยางรถยนต์ที่แบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์เลือกใช้มากที่สุดในโลก ถึงขนาดที่มีสถิติว่ารถทุกๆ 3 คันในยุโรปจะต้องใช้ยาง Continental อย่างน้อย 1 คัน โดย Continental นั้นมียางที่ตอบโจทย์รถยนต์ทุกประเภท โดยยางที่เลือกใช้ในการอบรมในกิจกรรมดังกล่าวมี 3 รุ่น ได้แก่ ยางสำหรับการขับขี่แบบสปอร์ตอย่าง MC6 และ SC7 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่พร้อมด้วยรางวัลการันตีมากมาย แต่หนึ่งในยางที่น่าสนใจและผมอยากให้ทุกคนรู้จักคือยางที่มีคุณสมบัติรอบด้านที่มีชื่อว่า UC7 ซึ่งออกแบบมาสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่ก็ยังคงรองรับการขับขี่แบบเต็มสมรรถนะ และหากต้องเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉิน UC7 ก็เอาอยู่ เบรกหนึบไม่แพ้ยางสปอร์ต ซึ่งในวันที่อบรมทางทีมงานก็ได้เลือกใช้รถสมรรถนะสูงที่มีส่วนประกอบของ Continental Automotive ผู้ผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยีทันสมัยมากมายในรถยนต์ ประกอบกับยางรถยนต์ประสิทธิภาพสูงจาก Continental Tyres นับได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของนวัตกรรมยานยนต์จาก Continental ที่ทำให้เราสัมผัสถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยขั้นสุด และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่อย่างปลอดภัยมั่นใจทุกสถานการณ์ต้องใช้ยาง Continental ครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนยางทั้งทีต้อง Continental พื้นฐานการขับขี่อย่างปลอดภัยคือการได้เรียนรู้ การไปอบรม และการฝึกทักษะจากครูฝึกผู้มีความเชี่ยวชาญ เพราะเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินบนท้องถนน คุณจะได้รับมือและจัดการมันอย่างถูกวิธี เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความสูญเสียกับทั้งตัวคุณเอง และเพื่อนร่วมทาง และสุดท้ายท้ายสุดขออนุญาตเน้นกันอีกครั้งย้ำกันอีกที ว่าสิ่งสำคัญที่หลายท่านอาจจะยังมองข้ามไป คือยาง ยางรถยนต์คือส่วนแรกและส่วนเดียวที่สัมผัสกับท้องถนนครับ การตรวจสอบความพร้อมของรถยนต์ รวมถึงยางให้พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และการเลือกยางดีๆ ที่มีมาตรฐานความปลอดภัย มันจะทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างอุ่นใจ และมันจะช่วยคุณได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ ขับขี่ปลอดภัย มั่นใจทุกสถานการณ์ ใช้ยาง Continental และอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนยางทั้งทีต้อง Continental
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงาน Continental CSR Skill Driving 2023 นะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้เป็นอะไรที่อิ่มจุกมาก ๆ กับทั้งองค์ความรู้ในแง่ของการขับขี่อย่างปลอดภัย การได้ลอง test รถที่ถ้าเป็นปกติเราไม่มีโอกาสได้มาขับรถที่มีสมรรถนะสูงอย่างนี้แน่ ๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset ทัศนคติเกี่ยวกับการขับขี่อย่างปลอดภัยบนท้องถนน และผมขออนุญาตฝากถึงทุกท่านครับลองดูครับไปลองเรียนทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย ลองหาดูว่าท่านสนใจการขับขี่แบบไหน เพราะผมมั่นใจเลยว่าทุกๆ ทักษะที่เราได้ฝึก ได้เรียนรู้ก่อนที่จะได้ไปเจอกับสถานการณ์จริงบนท้องถนนเนี่ยวันที่เราจะได้มีโอกาสใช้มันเนี่ยมันจะอาจจะช่วยลดทั้งความสูญเสีย ลดทั้งอาการบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งทำให้เรารอดชีวิตได้ ฝากเอาไว้จากใจเลยครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนบนเส้นทางนี้ไปด้วยกัน